สวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง b&m channel นะครับวันนี้นะครับก็จะมา รีวิวกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเป็นกล่อง step down นะครับตัวนี้นะครับก็คือเป็นกล่องลดไฟนะครับ ลดไฟ DC นะครับตัวนี้นะครับสั่งจาก จีนนะครับตัวนี้นะครับ รอนานหน่อยนะครับ ตัวนี้นะครับให้ดูก่อนนะครับเพื่อนๆตัวนี้นะครับเป็นกล่อง step down นะครับสำหรับลดไฟนะครับ24 โวลต์นะครับถึง60 โวลต์นะครับลดลงมานะครับให้เป็น12 โวลต์นะครับ ตัวนี้นะครับลดลงมา12 โวลต์10 แอมป์นะครับ120 วัตต์นะครับสามารถใช้ได้สูงสุด120 วัตต์นะครับ กับไฟ12 โวลต์นะครับ การต่อใช้งานนะครับตัวนี้นะครับเขาก็มีปลั๊กมาให้นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วนะครับปลั๊กพวกนี้นะครับจะไม่ค่อยได้ใช้กันนะครับก็จะต้องตัดทิ้งนะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะสอนการต่อใช้งานให้เพื่อนๆดูนะครับ นี้ผมจะตัดทิ้งไปก่อนนะครับ มาดูสายกันนะครับสายที่เขาให้มานะครับจะมี3สายนะครับเพื่อนๆก็คือสีแดงนะครับจะเป็นไฟจากแบตเตอรี่นะครับ24 โวลต์ขึ้นไปนะครับนี่ครับตัวอย่างนะครับตัวนี้นะครับแบบนี้นะครับ24 โวลต์นะครับก็ ส่วนสีเหลืองนะครับจะเป็นไฟขาออกนะครับก็คือไฟ12 โวลต์นะครับตัวนี้นะครับ ส่วนสีดำนะครับก็จะเป็นกราวนะครับเพื่อนๆตัวนี้นะครับ ก็2เส้นนี้นะครับก็จะใช้คู่กันนะครับ นี่ครับ ส่วน สีดำนะครับเส้นลบนะครับที่เข้ามานะครับก็จะ จำรวมกับตัวกล่องตัวนี้ได้เลยนะครับ ที่นำไปใช้งานก็ จำรวมจากเส้นสีดำตรงนี้เหมือนกันนะครับขั้วลบนะครับของ12 โวลต์นะครับเดี๋ยวมาต่อให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นแบตลิเธียมนะครับ24 โวลต์3 แอมป์นะครับ เดี๋ยวผมก็จะ วัดไฟให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับว่ามันเป็น24 โวลต์นะครับ นี่ครับเพื่อนๆ24 โวลต์นะครับ จุด 24.12 นะครับนี่ครับผมวัดให้ดูแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะทำการลดไฟเป็น12 โวลต์นะครับเพื่อที่จะนำไปใช้งานหลอดไฟต่างๆนะครับ เส้นสีแดงนะครับก็ให้ต่อเข้าเส้นบวกนะครับผมก็ใช้เป็น connector แบบนี้นะครับนี่ครับ เขาจะมีบวกลบนะครับก็ต่อเข้าเส้นบวกนะครับ ส่วนเส้นลบนะครับเส้นสีดำนะครับก็เข้ากับขั้วลบได้เลยนะครับ ส่วนเส้นสีเหลืองนะครับก็เป็นไฟ12โวลต์นะครับเดี๋ยววัดให้ดูนะครับ จะต้องวัดกับเส้นกราวนะครับ จะต้องวัดกับเส้นกราวเส้นสีดำนะครับ เพื่อที่จะเวลานำไปใช้งานนะครับก็ใช้สีเหลืองกับสีดำนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆไม่เห็นนะครับ ตรงนี้น่าจะเห็นนะครับเดี๋ยวผมจะทำการวัดให้ดูนะครับ นี่ครับ ไฟที่ได้นะครับก็จะเป็น12โวลต์นะครับ .55 นะครับเพื่อนๆนี่ครับ ก็เป็นกล่องลดไฟนะครับตัวนี้นะครับ step down นะครับเพื่อนๆก็คือเวลาการใช้งานนะครับก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ การใช้งานก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับเพื่อนๆนี่ครับ เป็นสินค้าจากจีนนะครับตัวนี้นะครับไม่ได้จำหน่ายในไทยนะครับ ก็รีวิวให้เพื่อนดูนะครับการใช้งานนะครับ ง่ายๆนะครับการต่อนะครับ แดงก็เป็นไฟเข้านะครับเหลืองก็เป็นไฟออกนะครับเส้นลบนะครับมีกี่เส้นก็มาจำรวมกันตรงนี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้นะครับผมไม่ได้จำหน่ายนะครับแต่ผมซื้อมาใช้งานนะครับผมก็เลยมา รีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ เผื่อว่าใครที่มองหาอยู่นะครับตัวนี้นะครับ ก็รอนานหน่อยนะครับ ก็ตัวนี้ก็ประมาณ10กว่าวันนะครับเกือบ20วันเลยทีเดียวนะครับตัวนี้นะครับ ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับก็เผื่อว่าใครจะนำไป รถไฟ สำหรับแบตเตอรี่ scooter อะไรพวกนี้นะครับที่จะต่อนำไปต่อเป็นไฟ 12 โวลต์นะครับไฟเลี้ยวไฟหน้าอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ก็ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมนะครับกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการรีวิวทำคลิปต่อไปนะครับ ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ